เอาละค่ะเมื่อวานนี้หลังจากที่นายกรัฐมนตรีมีการออกแถลงการบอกว่าจากนี้ไปมีความจำเป็นแล้วนะคะที่จะต้องบังคับใช้กฎหมายทุกฉบับทุกมาตราที่มีกับกลุ่มผู้ชุมนุมซึ่งส่อเขาว่าจะเกิดความรุนแรงแล้วก็มีพฤติกรรมการจาบจ้วงที่ล่วงละเมิดสถาบันเนี่ยนะคะก็ปรากฏว่าล่าสุดค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเตรียมแจ้งข้อหามาตรา
อืม
112 แล้วนะคะกับแกนนำม็อบราษฎรหลังจากที่รวบรวมพยานหลักฐานที่ปราศัยในการชุมนุมแล้วก็มีลักษณะเนื้อหาจาบจ้วงดูหมิ่นพระบรมเดชานุภาพพระมหากษัตริย์พระราชินีและพระบรมวงศานุวงศ์แล้วค่ะ รายละเอียดเรื่องนี้นะคะเป็นรายงานข่าวจากเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งเปิดเผยบอกว่าการชุมนุมของกลุ่มราษฎรนั้นซึ่งมีการพูดปราศัยในที่ชุมนุมเรื่องให้มีการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ในการที่มีการจัดการชุมนุมหลายครั้งในสถานที่ต่างๆที่ผ่านมาแล้วก็พบว่าแกนนำกลุ่มเนี่ยได้มีการปราศัยในที่ชุมนุมในลักษณะเนื้อหาที่เป็นการจาบจ้วงดูหมิ่นพระบรมเดชานุภาพพระมหากษัตริย์พระราชินีและพระบรมวงศานุวงศ์ซึ่งเป็นความผิดตามมาตรา 112 ประมวลกฎหมายอาญาขณะนี้ค่ะล่าสุดทางตำรวจได้รวบรวมพยานหลักฐานครบถ้วนแล้วนะคะแล้วก็พบว่ามีแกนนำหลายคนนะคะที่กระทำความผิดตามมาตรา 112 ส่วนการดำเนินการนะคะเรื่องการแจ้งข้อหาแกนนำม็อบราษฎรเนี่ยทางตำรวจได้เริ่มส่งหมายเรียกบุคคลที่ถูกแจ้งข้อหาในมาตรา 112 มารับทราบข้อหาเพิ่มอีกหนึ่งข้อหาแล้ว แล้วก็สำหรับคนที่ถูกแจ้งข้อหากระทำผิด ตามมาตรา 116 เนี่ยนะคะก็จะมีการเรียกบุคคลอื่นอีกหลายคนค่ะมารับทราบข้อหาในมาตรา 112 อีกจำนวนหนึ่งด้วยขณะที่ในส่วนของพลตำรวจตรีนะคะปิยะตาวิชัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็ยืนยันนะคะความพร้อมในการที่จะดูแลการชุมนุมของกลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มต่างๆในห้วงเวลานี้โดยบอกว่าตำรวจเนี่ยมีการติดตามนะคะแล้วก็มีการประเมินสถานการณ์อยู่ตลอดเช่นเดียวกับการชุมนุมของกลุ่มนักเรียนเลวซึ่งจะมีเรื่องของการที่เขาจะชุมนุมกันในวันเสาร์นี้นะคะที่แยกราชประสงค์ตำรวจเนี่ยมีมาตรการในการดูแลอยู่แล้วแล้วก็เบื้องต้นเนี่ยบอกว่ายังไม่มีอะไรน่ากังวลนะคะตำรวจมีการเตรียมกำลังไว้อยู่แล้วแล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะคะมี
อืม
เรื่องราวที่เกี่ยวกับนายอานนท์นะคะเพราะว่านางสาวปรินาไกรคุปต์สสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐเปิดเผยบอกว่า
ค่ะ อืม
มีการไปแจ้งความดำเนินคดีอาญากับนายอานนท์นำพานะคะแกนนำคณะราษฎร 2563 แล้วข้อหาผิดพรบคอมที่สน.ทองหล่อ
ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้คุณปรินาบอกว่า
อืม
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้แสดงจุดยืนอย่างชัดเจนมาตลอดนะคะว่าจะไม่ลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ดังนั้นการโพสต์ข้อความว่าพลเอกประยุทธ์อาจลาออก และมีการกำหนดช่วงเวลาที่ลาออกไว้อย่างชัดเจน คือก่อนวันที่ 25 พฤศจิกายนเนี่ยนะคะ คุณปรินาบอกว่าเป็นการจงใจนำข้อมูลอันเป็นเท็จมาเผยแพร่ในระบบคอมพิวเตอร์
อืม
เป็นการปลุกปั่นนะคะสร้างกระแสทำให้สังคมนั้นเกิดความสับสนเข้าใจผิดจากข้อความดังกล่าว แล้วก็เป็นอาญาแผ่นดินด้วยนะคะ นี่คือล่าสุดที่อานนท์นั้นถูกแจ้งความโดยคุณปรินา แต่ว่า เรื่องนี้นะคะพรุ่งนี้จะมีการชุมนุมของกลุ่มนักเรียนเลวแต่ปรากฏว่าล่าสุดกับคุณผู้ชมอัปเดตสถานการณ์กันสักนิดนึงมีการออกหมายเรียกพลอยแล้วก็มินนะคะ
ค่ะ
2นักเรียนหลังจากที่ไปร่วมชุมนุมที่แยกราชประสงค์ในคดีฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินนะคะ
อืม
เรื่องนี้ MGR ของเรานำมาลงเอาไว้เพราะว่ามีสมาชิก TWITTER นักเรียนเลวเนี่ยนะคะมีการเผยแพร่ภาพของนักเรียน2คนก็คือพลอยเบญจมาภรณ์แล้วก็มิน ลพนภัทรนะคะขณะร่วมกิจกรรมชุมนุมที่แยกราชประสงค์เมื่อวันที่ 15 ตุลาคมที่ผ่านมาโดยทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยมีการออกหมายเรียกแล้วนะคะในการกระทำความผิดฐานฝ่าฝืนข้อกำหนดที่ออกตามความตามมาตรา 9 แห่งพรกการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพุทธศักราช 2548 โดยระบุข้อความบอกว่า พลอยเนี่ยนะคะเป็นนักเรียนชั้นม.4 ถูกออกหมายเรียกฐานฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินเช่นเดียวกับรพนภัทรที่ถูกออกหมายเรียกไปก่อนหน้านี้โดยคาดว่าหมายดังกล่าวนั้นเกิดจากการที่2คนไปขึ้นปราศัยในการชุมนุมที่แยกราชประสงค์เมื่อวันที่ 15 ตุลาคมหลังสลายการชุมนุมนั่นเองนอกจากนี้นะคะสมาชิก TWITTER รายดังกล่าวก็มีการทวีตข้อความบอกว่าทั้งสองคนเนี่ยฝากมาบอกกับเพื่อนๆทุกคน
อืม
โดยระบุบอกว่าขอให้ออกมาร่วมการชุมนุมในวันพรุ่งนี้ให้เยอะๆ
ค่ะ
ตอนนี้เขาเริ่มคุกคามเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีแล้วอย่าปล่อยให้อุดมการณ์ของพวกเราต้องโดดเดี่ยวออกมาพร้อมกันให้แน่นราชประสงค์โอ้เป็นห่วงน้องจังพอน้องไปโพสต์แบบนี้เนี่ย
อืม ค่ะ
มันเข้าข่ายมาตรา 116 อีกอะยุยงปลุกปั่นเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเขาบอกแล้วว่าเขาจะมีการบังคับใช้กฎหมายทุกมาตราพี่แอนอย่างเข้มข้นหลังจากประกาศไปแล้วพอน้องไปโพสต์แบบนี้
อา อืม
คือเราเป็นห่วงว่าแทนที่มันคือทำให้มีคดีเพิ่มอะพี่แอนนะแล้วหลักฐานมันชัดเจนอะ
อา ค่ะ ใช่ค่ะถ้ายังไงน้องควรมีสตินะตั้งสติหน่อยเวลาจะโพสต์หรือทำอะไรเนี่ย
ใช่ คือเราเป็นห่วงจริงๆเข้าใจนะคะว่าน้องเนี่ยอยากจะแสดงออกแต่ว่าทุกอย่างอย่างที่พี่ๆเคยเน้นย้ำว่ามันต้องอยู่ภายใต้กรอบของกฎหมายนะคะแล้วเราก็ต้องระมัดระวังตัวเองด้วยว่าการที่เราจะโพสต์ข้อความไหนว่าเอ๊ะมันจะไปเข้าข่ายลักษณะยุยงปลุกปั่นไหม
อา อืม
เข้าข่ายของการจาบจ้วงหรือเปล่าเนี่ยนะคะจำเป็นต้องดูจริงๆแล้วก็ในสภาวะที่เขามีการประกาศแล้วว่าจะบังคับใช้กฎหมายทุกมาตราทุกฉบับเนี่ย
ค่ะ
เราก็ต้องยิ่งระมัดระวังตัวในการที่จะโพสต์ข้อความใดๆออกไปซึ่งมันจะทำให้เกิดความวุ่นวายในสังคมได้นะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็มีอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะวันนี้เนี่ย
ค่ะ
กับกรณีที่มีการชุมนุมที่หน้าห้างเซ็นทรัลปิ่นเกล้าเมื่อวันที่ 20 ตุลาคมที่ผ่านมาวันนี้ในส่วนของนายชูเวศเดชดิษรักษ์นะคะซึ่งเป็นนักร้องนำวงดนตรีสามัญชนพร้อมกับนายคุณากรมั่นนทีไรนะคะทนายความจากศูนย์ทนายเพื่อสิทธิมนุษยชนวันนี้เนี่ยเข้าพบเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะนั่นก็คือพันตำรวจโทธีระเรืองเนตรรองผู้กำกับการสอบสวนสน.บางยี่ขันนะคะไปรายงานตัวตามหมายเรียกครั้งที่2นะคะให้มารับทราบข้อกล่าวหาที่มีการร่วมกันชุมนุมฝ่าฝืนข้อกำหนดที่ออกตามมาตรา 9 แห่งพรกฉุกเฉินกรณีที่ชุมนุมกันหน้าเซ็นทรัลปิ่นเกล้านะคะนายคุณากรเนี่ยบอกว่าเบื้องต้นนายชูเวศให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาก่อนทำบันทึกพิมพ์ลายนิ้วมือและลงบันทึกประจำวันเป็นหลักฐานจากนี้เนี่ยก็จะขอขยายเวลายื่นคำให้การเป็นลายลักษณ์อักษรเพิ่มเติมภายใน 20 วันนะคะส่วนทางด้านของพันตำรวจโทธีระบอกว่าเมื่อทำประวัติแล้วก็พิมพ์ลายนิ้วมือเสร็จเนี่ยก็ปล่อยตัวกลับบ้านเพราะว่าทางผู้ต้องหาเดินทางมาตามนัดหมายจากนี้จะมีการส่งสำนวนให้อัยการสั่งฟ้องต่อศาลแขวงตลิ่งชันวันที่ 9 ธันวาคมนี้ต่อไปนะคะนี่คือผลของการกระทำนะคะทำอย่างไรไว้ผลมันจะตามมาในภายหลัง
แต่ว่าอันนี้เมื่อวานพอรัฐบาลประกาศใช่ไหมพี่แอนก็มีหลายคนที่จับตาว่ารัฐบาลจะอะไรยังไงต่อเนี่ยนะคะปรากฏว่าคุณศรีสุวรรณจรรยาค่ะพี่แอนเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยโพสต์ข้อความเลยวันนี้นะคะเขาบอกว่าผมไม่เชื่อต่อคำแถลงของรัฐบาลนะที่บอกว่าจะใช้กฎหมายทุกฉบับทุกมาตราดำเนินการต่อผู้ชุมนุมที่กระทำความผิดจะให้ผมเชื่อเนี่ยทำยังไงเขาบอกว่าแน่จริงทำให้ดูสิ
ค่ะ อ๋อต้องมีตัวอย่างนะ
ใช่ อันนี้คือคุณศรีสุวรรณนะคะก็เป็นการโพสต์นะคะในลักษณะที่แสดงความคิดเห็นต่อท่าทีของนายกรัฐมนตรีเมื่อวานที่ออกมาแถลงการค่ะพี่แอนนะคะ
ค่ะ มีความคิดเห็นอีกท่านหนึ่งนะคะดร.สุวินัย พรนวลัยประธานยุทธศาสตร์วิชาการสถาบันทิศทางไทยอดีตอาจารย์ประจำคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็โพสต์ข้อความประเมินสถานการณ์ม็อบของกลุ่มคณะราษฎรหลังจากรัฐบาลเนี่ยประกาศบังคับใช้กฎหมายทุกฉบับทุกมาตราดร.สุวินัยบอกว่าเริ่มวงแตกกระเจิงแล้วนะจากนี้เนี่ยตัวใครตัวมันแน่นอนนะเพราะรัฐบาลประกาศใช้กฎหมายอย่างจริงจังอี่กท่านหนึ่งค่ะคุณสมชายแสวงการนะคะสมาชิกวุฒิสภาก็บอกว่ากรณีที่มีการบังคับใช้กฎหมายทุกฉบับอย่างจริงจังเนี่ยแว่วมาว่าพ่อแม่แกนนำม็อบบางคนต้องทำใจแล้วนะจาบจ้วงทะลุฟ้าหมิ่นสถาบันต่ำตมหยาบคายแบบนี้คงต้องเจอ
ใช
112 พิซซ่าจนหายซ่าเร็วๆนี้
เพราะว่าความผิดเนี่ยมีจำคุกตั้งแต่ 3 ปีนะคะจนถึง 15 ปีเลยล่ะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอย่าเอาอนาคตไปทิ้งไว้ตรงนี้เลยนะคะแสดงออกได้นะคะแต่ว่าในเขาเรียกว่าในกรอบที่พอเหมาะพอควรก็แล้วกันเนาะเพราะว่าสงสารคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะถ้าสมมุติว่าน้องถูกจับดำเนินคดีหรืออะไรเนี่ยคนที่ทุกข์ไปกับเรามากที่สุดเนี่ยคือพ่อแม่นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเดือดร้อนไปตามๆกันนะคะ
ค่ะ